ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องกองร้อยทหารพรานจู่โจม ค่ายปักธงชัย ภายในหนึ่งกองร้อยมีอาวุธอะไร ตามไปดูครับผม ครับยุคแรกๆทหารพรานค่ายปักธงชัยกองร้อยเก้าพันหก ก็จะใช้เซกาเซ่ครับ เซกาเซ่ก็มีสิบนัดสมัยนั้นก็อาวุธก็ ยังไม่ค่อยทันสมัยมายุคหลังๆก็เปลี่ยนเป็น อาก้าหรือ เอ เค สี่สิบเจ็ด ครับตัวนี้ก็เป็นอาวุธที่ทันสมัยหน่อยหนึ่งมาจากค่ายไม่จีนก็รัสเซียนะครับ ตอนนี้พับฐานได้อานุภาพการทำลายล้างก็สูงเหมาะสำหรับการจรยุทธ์ของทหารพรานค่ายปักธงชัย นี่ครับอาวุธชนิดนี้ครับชนิดนี้ครับผม หนึ่งกองร้อยทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยก็จะมีอาวุธ หนักก็คือในภาพก็จะเป็น อาร์ พี ดี หรือปืนกลจานครับปืนกลจานนี่ บรรจุกระสุนหนึ่งโม่ร้อยนัดครับ เหมาะสำหรับการจรยุทธ์ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปครับการทำลายล้าง ก็สูง ประชิดตัวดีครับผม แล้วก็ มีห้าชุดปฏิบัติการครับชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะมีอาวุธ อีกชนิดหนึ่งก็คือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็น เจ็ด เอ็น เจ็ดสิบเก้า ก็คือ เครื่องยิงลูกระเบิดขนาดเล็กครับเหมาะสำหรับการยิงเป็นกลุ่มก้อนในการจรยุทธ์ถ้าเจอข้าศึกเป็นกลุ่มก้อนก็ยิงได้เลยครับ แล้วก็อีกอีกอย่างนะครับอันสุดท้ายคือ อาร์ พี จี สอง หรือ อาร์ พี จี เจ็ด ตัวนี้ทำลายล้างเป็นกลุ่มก้อนทำลายล้างบังเกอร์ครับแม่ตัวนี้ ดีดีสำหรับทหารพรานค่ายปักครับ แล้วก็หนึ่งกองร้อยทหารพรานจู่โจมก็จะมีผู้บังคับบัญชาคือผบร้อยนะ ยศจ่าสิบเอกครับ เป็นผอเป็นผู้บังคับกองร้อยทำหน้าที่เป็นนายทหารแล้วก็รองผู้บังคับกองร้อยก็ยศจ่าสิบเอกครับ ทำหน้าที่นายทหารเช่นกันครับ สองท่านก็คือ จ่าสิบเอกทั้งคู่นะครับผบร้อยและรองผบร้อยครับ ที่ที่ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาในหน่วยจู่โจมของค่ายปักครับสมัยนั้น แล้วก็มีนายสิบ ยุทธการครับยศก็สิบเอกครับทำหน้าที่เป็น ฝ่ายยุทธการของกองร้อยนั้นๆออกไว้ออกรบนำพาลูกน้องออกรบ หรือสั่งการครับ ภายในแทนผู้บังคับกองร้อยคือตำแหน่งนายสิบยุทธการนี่นะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือนายสิบ สื่อสารกับยศสิบเอกเช่นกันครับตัวนี้ก็จะมาทางเหล่าสื่อสารพวกนี้นะ เพราะว่าเอาไว้ ไว้เกี่ยวกับติดต่อเวลาออกสนามรบก็นายสิบท่านนี้ก็จะเอาไว้สอนทหารพรานอีกทีหนึ่งว่าการพูดวิทยุส่งวิทยุทำอย่างไร ครับ ส่วนส่วนหัวหน้าตอนก็คือทหารพราน ของเรานี่แหละที่คัดเลือกจาก บุคคลที่มีไหวพริบดี สามารถนำพาลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมกองร้อย ออกรบได้และคุมได้ มีความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงครับ สมัยก่อนยังใช้ทหารพรานคุมครับยุคก่อนๆนะครับแล้วก็ มายุคหลังๆนี้ก็ ใช้ทหารหลักครับ หนึ่งชุดปฏิบัติการก็มีกำลังพลสิบสองนายครับ หัวหน้าชุดก็ใช้ทหารพรานหนึ่งคนครับ ที่ ที่ที่คุมครับ ที่คุมทหารพรานแล้วก็มีอาวุธตามที่บอกอ่ะ ครับหนึ่งคนครับ ครับแล้วก็ ห้าชุดใช้ทหารพรานทั้งหมด ห้าคนคุม อ่าหนึ่งชุดชุดละคนก็ห้าคนครับคือคือหลักฐานพรานที่ว่ามีไหวพริบดี อ่าดูแลดูแผนที่ได้สามารถนำพาลูกน้องออกรบได้ อ่ามีมีประสบการณ์สูงครับก็ จะคัดเลือกบุคคลเหล่านี้เป็นหัวหน้าชุดครับ ภายในภายในชุดก็จะมี อาก้าเก้ากระบอก ปืนกลจานหนึ่งกระบอก เอ็ม เจ็ดเก้า หนึ่งบอกแล้วก็ อาร์ พี จี หนึ่งกระบอก ครับนี่แหละคือทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ที่ออกรบทั่วประเทศ อย่างโชคโชนทั้งเหนือทั้งใต้จนได้สมญานามว่า กูผู้ชนะครับ แผ่นดินทุกวันที่ ผอคอหายเงียบหายขุนซาหายขุนซาสลายผอคอสลายเขตงานอีสานใต้ ชายแดนด้านจังหวัด ทางภาคภาคอีสานตอนใต้ก็เงียบสงบก็มาจากทหารพรานค่ายปักธงชัยกูผู้ชนะนี่แหละครับ พี่น้อง เอ่อเรื่องจริงครับก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังครับ เดี๋ยวนี้เหตุการณ์ก็สงบตอนนี้เมื่อก่อนภาคใต้ทหารพรานขึ้นไปก็สงบเช่นกันมาช่วงหลังนี้ทหารพรานค่ายปักธงชัยไม่ได้ขึ้นไปก็ ก็มีโจรจีนคอมมิวนิสต์สมัยก่อนก็ไปปราบเรียราบคาบเหมือนกันครับ นี่แหละครับอาวุธเท่านี้นะที่ทหารพรานใช้เนี่ยมีอยู่สี่ห้ากระบอกนะครับ รบได้เลยนะ เอาละครับคลิปนี้ เล่ามาก็ขอจบก่อนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับอย่าลืมติดตามช่องฐิติวัสส์นะครับสวัสดีครับ